ใกล้กูนะกูถือล็อกดาวน์นะจบเลยนะ
เข้าไปแล้วนะเพื่อน
มาชน
มันไม่ล็อกดาวน์นะมันยังไม่ล็อกดาวน์นะ
ชนหน่อยชนหน่อยชนหน่อย
ล็อกดาวน์ล็อกดาวน์
มันมีรถไถนะเว้ยรถมันไม่โดนอี
บ้านคือแปดม่วงบ้านคือแปดม่วง
เฮ้ยไปกัน
ไปแล้วอยู่แล้ว
อีพีกลางวงหน่อย
คุยอ่ะคุยอ่ะโอ้ย
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
คุมแผ่นอ่ะ
มันนั่นแหละแม่งดักผมปะเนี่ยคุยแล้วแม่งก็ขี่ไปเลย
แบบเวลามีแผ่นเฮียอะไรก็เล่นนำเทระยำเฮียอะไรพวกเนี้ย
เหมือนเป็นมันเลยนะน่ะ
เหมือนเป็นมันนะมันด่าผมคุยแล้วมันก็ขี่ไปเลย มันมา
มาแล้วปะตื่นเอ้ยตื่นกันหน่อยตื่นกันหน่อย
อย่ากระตกตาอย่ากระตกตา
ไอ้เหี้ยไม่ต้องมึงแค่มึงไม่ต้องขับตามมาเลยอะมึงจอดอยู่เนี้ยมันจะบั๊มใกล้แม่งบั๊มหมู่ตรงนี้แหละก็ตรงนี้แหละ
เออ
ไม่ต้องขับตามไม่ยิงล้อไม่เฮียอะไรมึงจะยิงพวกกูล้อหมดกูลงซ่อมแค่นั้นหน่อยหรือลงไปยืนรอเลยก็ได้ไป
ซิ่งดีกว่าตัวนั้นอะ
ปื้มไม่ปื้ม
ง่ายคือมันไม่กล้าชนตรงๆมันจะจับเราแยกไว้พี่เพราะว่าเราแข็งจัดไงพี่เฉินใช่ไหมครับ
ปื้มไม่ปื้ม
ไอ้มันอยู่ไหนวะมันอยู่ตัวไหนวะมันคือคันหน้าหมวกไอ้วิงใช่ป่ะคันแดง
เออคันหน้ากูไอ้ปื้ม
ไม่
กูคันแดง
ไม่
กูคันแดง
เอาได้แค่คนสองคนพอเดี๋ยวกูเล่นให้
หลังไฟ
แค่คันเดียวเดี๋ยวกูเล่นเองคันเดียว
มันส่งมายื้อเวลา
ไม่เป็นไรพี่คันเดียว
ให้เราไม่ง่วงขอบคุณมากเชี่ย
ปื้มไม่ปื้ม
อ๋อส่งล่อจัดเลยส่งล่อจัดเลย
ปื้มไม่ปื้ม
ทำไม
กูว่า
เนี่ยอยู่ผมอยู่เอาแบบขึ้นไปอ่ะ
รอตรงนี้ได้ป่ะรอตรงนี้รอตรงนี้ไอ้แบงค์กลับมาไม่ได้อยู่วงในใช่ปะ
ไม่ได้อยู่พี่
ที่ของคนหนึ่งอ่ะถ้ามันขับมาป่วนตรงนี้ไอวิงก็ได้ไอซิกก็ได้ที่มันอยู่ข้างนอกอ่ะ
ใช่ปะใช่มันปะเนี่ยใช่มันปะเนี่ยขับไปแล้วน่ะขับไปตรงมึงอ่ะขับไปตรงมึงเลยอ่ะ
ให้มันเข้ากลุ่มใหญ่เราได้ปะให้มันเข้ากลุ่มใหญ่ได้ปะ
แม่งเข้าล็อก
อย่าขับไล่ดิอย่าขับไล่ดิให้มันขับตามมึงล่างมาหน่อยดิ
ใช่พี่
เดี๋ยวมันก็มาอีกรอบนึงพี่หลงจะมาอีกรอบพี่หลง
ถ้า ปักสโลเลยนะกูจะปักสโลเลยนะ
ไม่ใช่เดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่
เอ้ยมันเคลื่อนแล้วนะกูเห็นมันมาสองคัน
แต่อย่างนึงพี่แต่อย่างนึง
กูเห็นสองคันนะขับมาจากทางบ้าน
มันบ้าไอ้แวนข้างหน้าที่เปิดไฟสูงอ่ะมันป่ะ
ใช่มันนะสองคัน
เดี๋ยวกูช่วยแบบ
ไม่แต่รถว่าจะให้ดำครับช่วยดำมันเพราะว่าโอ้โหพูดตรงเอ็กไปเริ่มใหม่ที่30แม่งยากอยู่นะเอาถ้าว่ากันตามตรงก่อนนะ
ไอ้ทีมนี้
ว่าจะช่วยดำมั้งครับเพราะว่ามันลำบากครับมันลำบากจริง3-0นะ
จะแตกหมดแล้วหลังแตกหมดแล้ว
ใครยิงสตอมคอ
ใครยิงตอมคอวะ ใครยิงตอบปะ อ๋อ อ๋อมันย้อยเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรกลับมารวมกลับมารวมกลับมารวม
แล้วมาเลื่อนกลับมาได้ป่ะเลื่อนกลับมาได้ป่ะเลื่อนกลับมาได้ป่ะเลื่อนกลับมาระวังโดนตอมนะ
สั้นมากเลยนะไอ้เหี้ย
ระวังโดนสตอมนะ เออมันต้องยิงเผื่อไอ้หลงมันต้องยิงเผื่อหน่อยเว้ยถ้ามึงยิงจากบนเขาอะ
แต่กระสุนมันย้อยกูเห็นเลยลูกดำๆออกไป
มันไอ้นี่มันกระเด้งมันกระเด้งพี่หลงมันกระเด้ง
กูแอบเห็นไอ้แมนยิงมาโคตรเหี้ยเลย กูแอบเห็นเหี้ยแมนยิงมากูจะรั่ว
แฟนมันยิงออกไปลงออกทะเลน่ะ
เดี๋ยวก็ยิงตำคอเดี๋ยวยิงตำคอปักเว้ยเฮ้ยเหี้ยตำคออยู่ตรงไหนวะ
ระวังโดนบัมเข้าไอ้นี่นะเล่นแค่ป้ายเขียวเดียวพอแล้ว
ถ้าเราตั้งฝั่งนี้ ลืมนะไอ้ตู้จะชนจะหันหน้าไฟไปทางไหนมึงบอกนะ
ทีถ้าแวนบอกเร็วกว่านี้นะพี่อ้อมไปยิงแม่งอะ
อันนี้ก็บ้านคือสะพานเหมืองนะ
ไม่ผมไม่เห็นเว้ย
ไม่พี่ไม่เห็นไอ้เหี้ยที่สโลอ่ะมันกว่า
อ๋อมันไกลใช่ป่ะพี่อยู่ไกลใช่ป่ะ
เอ้ยมันเคลื่อนมานะหน้าบ้านซาเบียบนเนิน ลงเส้นหลักเลยเส้นย้อนสอนนะชนนะมันขับไปชนแล้วนะ
ตามเนี่ยบ้านเราก่อนนะตามมุมของเราก่อนนะก็คือบ้านเราคือสะพานเหมืองหลังนะ
มันขับไปหาพวกมึงนะตรงสตอมคอ
มันมาไม่หมดนะมึงระวังนะมันระวังมันเล่นของ
ใช่ใช่ใช่มันมาไม่หมด
มันมาไม่หมดอ่ะมาไม่หมดไม่หมดไม่หมด
แล้วก็
ไม่มันจะมาแค่แบบว่าล่อๆดึงๆไปอ่ะทำเหมือนซุนน่ะ
อย่าตู้
ใช่มันแค่มาทำเหมือนซุนน่ะมันแค่มาทำเหมือนซุนน่ะ
ขอตามเอง
แวนระวังมันใช้สโลจับแล้วมันใช้ตำคอจับแค่คนสองคนเองนะระวังนะเว้ย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้เราไม่มีสโลนะ3 นาทีนะ
ไม่เป็นไรได้
ไม่ ปากล็อกดาวน์ใส่มันเลยได้ป่าวะไอ้เหี้ยเนี่ยที่มันขับเข้ามาเนี่ยเราฆ่าแม่งเลยไหม
เออไม่คุ้มไม่มันไม่น่าเออไม่คุ้มป่ะจับคนเดียวไม่คุ้ม
ไอ้เหี้ยสุดท้ายมันเอาปืนยิงเรา
เมื่อกี้ที่มือต้องซ่อมรถด้วยนะเว้ยยางพวกมึงแตกนะใครเหมือนยืน
แต่ถ้าเราได้มาตัวเดียวแล้วถ้ามันไม่เข้าทำไงเราก็ได้มันแค่ตัวเดียว
จะหมดแล้ว
ใช่ใช่
ของหมด
ใช่มันไม่เข้าเหลือหน้าขวาไอ้เหลือไอ้วิ่งเหลือแค่ขวานะวิ่งเหลือแค่ขวานะ
วนนะพวกมันอ่ะมันเทรดคันมา
พี่อยากด่ามาแล้วเล่นน่ารำคาญจังวะ
เออนี่แหละมันเล่นอย่างงี้แหละมันเล่นให้เรากูหยิด
แล้วเวลา
กูว่ากูอยู่เฉยๆกูหงุดหงิดมากกว่า
เฮ้ยเอาแล้วไงสวยละเฮียเป็นผิดวิธี
มึงเอาที่นี่ล่วงได้ป่ะอาแปะคันดำหมดป่ะหมดป่ะหมดป่ะมันจะหมดนะ
ระวังนะระวังนะไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มพอไม่คุ้ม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 
อย่าลึกอย่าลึก อย่าลึก
พี่ไม่หมดได้ไงวะเมื่อกี้เหมือนจะหมดแล้วนะ
เหลือไม่หมดแล้วเว้ยพี่มันเหลือแค่หน้าขวาเหลือแค่หน้า
ซุนซุนอย่างเงี้ยมีซ้อนแน่นอนระวัง
รถหลุดไอ้โก
ปะ
เนี่ย
เฟอร์แดงเนี่ย รถไอซิกเลย ดำแดง NTR เนี่ย
ใช่ครับ แต่คาน
มีใครแข่ง
ไอ้เหี้ยไปไอ้เหี้ยไปเว้ยไอ้เหี้ยไปเว้ย แตกหนึ่งนะไอ้เหี้ยไปแตกหนึ่งนะ
ใครรถเพื่อนเราวะ448อ่ะ
ตัว ดำแดง
ดำแดงน่าใช่นะ ดิสเบรกสีฟ้าใช่ปะดิสเบรกสีฟ้าแล้วพี่บุ๋ม
เออแล้วทำไมในวอลมี25
สีเหลือง
สีเหลืองไม่ใช่นะหอยชิดิสเบรกสีฟ้า
ไอ้เหี้ยซิกก็ตอบดิมึงอยู่เปล่า
เฮ้ยเหี้ยมันไม่ยอมเลยว่ะพี่เฉินมันไม่ยอมเลยว่ะมันนิ่งว่ะมันนิ่งว่ะไอ้เหี้ยเหี้ย
เฮ้ยมันขึ้นมานะกลุ่มใหญ่มันขึ้นแล้วนะ
โอเค
กลุ่มใหญ่มาแล้ว
เมื่อกี้ ผมตอบทุกคัน
เนินมาซาเวียอยู่เนินมาซาเวีย
ใช่เนินมาซาเวีย
เรา standby เรา standby
นะของเราอ่ะ เดี๋ยวมึงรอดูล็อกดาวน์กู
อย่าเหม่อนะ
เดี๋ยวแม่งเจอไม้ง่วง
ฉุนจริงนะเนี่ย
แผนแม่งหลอกล่อให้เราง่วง
กูง่วงจริงนะกูจะหลับจริงนะ
พี่มาร์ค
ว่าไง
แผนในคิงไฟคือใช้แบบที่เราโดน
รอไอ้เหี้ยแหละรอแม่งโคตรนานเลยสัตว์ง่วงใช่ไหม
ง่วงอ่ะ
พอดูแล้วถ้าไป3-0มันเอาขวดตัวแน่ มันเอาคุบบดตัวแน่ ไอ้ดำ
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย กูว่าแล้วยากูไวอย่างไว้สัตว์
ไปอาแปบหลังขวาแตก เหลือหน้าอย่างเดียวหน้าซ้ายหน้าซ้าย
หมดแตกหมดแตกหมดหมดหมดหน้าคุกหน้าคุกแตกหมดแล้ว ขยับมาขยับมา
มาด้วยกันมาด้วยกันทั้งหมดมาด้วยกันทั้งหมดมาด้วยกันทั้งหมดถ้ามาก็มาด้วยกันทั้งหมดนะ
ใต้นี้ใต้นี้
มาด้วยกันทั้งหมดมาด้วยกันทั้งหมดมาด้วยกันทั้งหมดไม่ลงนะไม่ลงนะมาด้วยกันทั้งหมดแค่มาด้วยกันทั้งหมดรอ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 
นะเห็นป่ะรอนะ
มาด้วยกันทั้งหมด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 ถ้าไปก็ไปด้วยกันทั้งหมด มันกำลังเอามึงไปอยู่ตรงบริเวณที่มันอยากจะเล่นนะอันนี้กูบอกก่อนนะกูเตือนก่อนนะ
ไปอยู่ฟังดิไปอยู่ด้วยกันทั้งหมดมาฆ่ามาดิพี่เฉินตรงนี้มัน
มาด้วยกันดิมาดิมาด้วยกันทั้งหมดมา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 ด้วยกันทั้งหมดมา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 ไม่มันจะได้กันเนิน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 
กลาระวังคน
มารอยิงตอมเนี่ย
มานะ
เห็นป่ะยิงได้ป่ะ
ไม่เป็นไร
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
ควยอะไรสัตว์หนีน้ำควยอะไรเหี้ยเบหนีน้ำควยอะไรสัตว์หนีน้ำควยอะไรสัตว์หนีน้ำควยอะไร
เล่นกันตัวฟรีหนึ่งเนี่ยฟรีหนึ่งเนี่ยฟรีหนึ่งใจเย็นใจเย็นเล่นเจอคนเล่นเจอคน
อะไรสัตว์หนีน้ำควยอะไรสัตว์
บ้านทางเมืองนะบ้านคือทางเมืองนะ
โอเคทาง
สัตว์เบคุยสัตว์เบคนเดียวคนเดียว
เขามาทางฝั่งคุกเยอะนะมาทางฝั่งคุกเยอะ
ใช่ใช่ใช่
มันจะเข้าหลังนะบ้านมันหน้าคุกนะเพื่อนบ้านมันหน้าคุกนะเพื่อน สวยฟรีหนึ่งนะฟรีหนึ่งฟรีหนึ่งฟรีหนึ่งไม่ถือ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 ฟรีหนึ่งฟรีหนึ่ง ตัวอยู่นี่อยู่นี่
มานะฝั่งคุกมานะ ใส่หมวกนะ
ไอ้หลงมารับได้ปะหลงรับตัวออกไปได้ปะ
ได้นะ
ไม่มันไม่ได้อยู่ล็อกดาวน์ไอ้เพื่อนมันจะไม่เข้าไอ้เพื่อน
เอาบ้านเราเป็นทางเข้าเมืองนะ
อย่าถอยอย่าถอยเยอะอย่าถอยเยอะไปเลยข้างหน้า
พอแล้วพอแล้ว
เอาศพออกมายังเอาศพ
ไอ้หลงมานี่มึงจะเอาตัวไหนหลง ไม่จะให้หลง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 เอาไปเลย
ไปได้เนี่ยผมเอา
นี่ไง
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
วงนี่ไงเพื่อนข้างหลัง
เอาไปเลยเพื่อนเอาไปเลยมาเอาไปมาเอาไปมาเอาไปเอาไปเลยยาว
พี่คนสุดท้าย
มัดมีมัดอาจจะมีคนตามมึงสุดนะมึงละมึงไปให้สุดเลยนะมัดไปให้สุดเลยนะถ้ามันตามมึงอะ
บวกหนึ่งนะบวกหนึ่ง
บวกหนึ่งบวกหนึ่งมันจะกู้ศพที่นี่ก่อนระวัง
แม่งอดเล่นเลยสงสารมันว่ะ
สงสารมันนะใช้คำว่าสงสารล่อตัวล่อตัวล่อตัวล่อ
มันอ้อน
กูมึงสีรถเหมือนกันนะ
มาเหวี่ยงไม้ใกล้กูนะกูถือล็อกดาวน์นะจบเลยนะ
เข้าไปแล้วนะเพื่อน
มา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 ชนชน
มันไม่ล็อกดาวน์นะมันยังไม่ล็อกดาวน์นะ
ชนหน่อยชนหน่อยชนหน่อย
ล็อกดาวน์ล็อกดาวน์
มันมีรถใช้นะเว้ยรถมันไม่โดนยิง
ถ้าไม่ล็อกดาวน์
เฮ้ยไปกัน
ไปแล้วอยู่แล้ว EP กลางวงหน่อย
เว้ยเว้ย
โอ้ยเหี้ยน่าเรียกผมไม้เลยยัดไม่
หลังเป็นเฮียอะไรตาย
เพื่อนด้วยเพื่อนด้วยเพื่อนด้วย
เยอะมาตายเยอะเลย
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
มากมาตายเยอะมาก สวยศพไปศพไป
มากับ
มาใกล้คุณที่ไม้หัวกวาง
ขอโทษขอโทษเลย ตายเยอะตายเยอะ
ติดแล้วติดแล้วไปเล่นเล่นกันเล่นกัน
คุยอ่ะ
เอ้ยชุบเพื่อนได้นะชุบเพื่อน
ค่อยค่อยค่อย
มากแล้ว
รถสิบล้อชน รถชนนิดหน่อย ตัดเสียงมา ทีนี้มั่วไม่มั่วอยู่ที่ตัดเสียงแล้ว
ได้นะสัตว์
หมายถึงบัตรฟอร์เรนอะมั่วไม่มั่วอยู่ที่ตัดเสียงเรา
ไม่ต้องเอาเข้าไปกูอยู่นั่นแหละบินมาไปกักศพใน
ออกไม่ได้
เออน่าชุบเลยว่ะแม่ไม่น่าเลยเฮีย
เอาพี่ก้าวเดี๋ยวพี่ชุบพี่ก้าวยังชุบพี่ก้าวยัง
เอาเพื่อนหน่อย
เกิดแล้วเกิดแล้วแคนใครชุบอีกแคน ตีเพื่อนเยอะนะตีเพื่อนเยอะ
จัดบ้านหน่อยจัดบ้าน
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เซฟเพื่อนหน่อยดิเซฟเพื่อนได้ด้วย
เอาเพื่อนต้องเอาเพื่อนเพื่อนก่อนเพื่อนก่อน
ชุบเพื่อน
เฮียอะไร เพื่อนตายเยอะนะเว้ยขอบขอบ
ไม่โดนไม่โดนไทเลนอาแปดเงินเนี่ยอาแปดไทเลนไม่โดนเงิน
เพื่อนตายกับขอบด้วยเพื่อนตายกับขอบด้วยเพื่อนตายกับขอบเห็นปะเพื่อนตายกับขอบเยอะเพื่อนตายขอบเยอะเพื่อนตายขอบเยอะ เพื่อนตายขอบเยอะบูมบูมเพื่อนตายขอบเยอะบูม
อยู่หาอยู่หาอยู่
ขอบขอบฝั่งขวาบูม
ตาดีสับตีเพื่อนเหรอ
เฮ้ยไปยืนหน้าศพหน่อยกลับมายืนหน้าศพกลับมายืนหน้าศพฝั่งซ้ายกลับมายืนหน้าศพฝั่งซ้ายอุ้มศพไปฝั่งซ้ายกลับมายืนหน้าศพกลับไปยืนหน้าศพเฮ้ยกลับมายืนหน้าศพหน่อยมีตากลับมายืนหน้าศพ
ตาดี
ต้นใจเย็น ต้นอะไรกู
ตายมีดเพื่อน
สวยเอลสวยเอลเอลลั่นไปเอลลั่นไปเอล
อันนี้กลืนเลยกลืนแบบช้างเลยเหมือนอ้อยเข้าปากเลย
เอาศพออกจากตรงรถหน่อยเฮ้ยอย่าเพิ่งบัฟเอาศพออกจากตรงรถหน่อยอย่าอยู่ใกล้รถ
เอาศพมาศพ
เอาศพมาศพมาศพมา
แม่กูดึงไม่ขึ้นเหรอวะยัดแม่ได้ปะ
เปลี่ยนมีดหน่อยเฮ้ยไม่ใช่เพื่อน
ตายมันตายมันตาย
อย่าลงอย่าลง
จะลงไม้อย่าลงไม้ใจเออ
เล่นไปเล่น
อุ้ย
ชุบเพื่อนด้วย
อุ้ยเฮียนักเลงโกโบอุ้ย
ไม่ไหวแล้วมึงเล่นดีๆไม่ดีสวยสวยสวย
นักเลงโกโบอุ้ยอุ้ย
อุ้ยข้อหาอะไรเอ่ยนี่โดนข้อหาอะไรเอ่ย
ติดมืออุ้มศพติดมือ
เป็นนักเลงโกโบ
อุ้มศพติดมืออุ้มศพติดมือ
อุ้มศพหน่อยอุ้มศพก่อน
ไฟไฟ
ต้องกระตุ้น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 บอกแล้วต้องกระตุ้น
ไฟไกลไฟไกล
ต้องกระตุ้นต้องกระตุ้น
เขาก็เล่นเขาก็เล่นชิวๆเลย
เก่งมากเก่งมาก
เฮ้ยศพอยู่ว่างหนึ่งศพว่างหนึ่งศพว่างหนึ่งฮัลโหลทำไม่ศพปะ
ว่างสองว่าง
ไม่กระตุ้นนะต้องกระตุ้นไม่กระตุ้น
โอเคโอเคโอเคได้
เราเล่นกี่คู่อ่ะ
แป๊บนึง
เพราะตอนไฟชนแม่งหม่งหม่งว่ะจังหวะแม่งเข้าแบบ
ซ่อมรถเสร็จแล้วกระจายไปพาวกันนะให้เวลา2 นาทีเดี๋ยวกระจายห่อ
ขับเพื่อได้แรงด่าหูไม่กระดิกไงหูมันไม่กระดิกไง
แม่งนอนยาวเลย
ไอ้เสียงได้เหมือนกิกกี้ไว้เย็ดแม่
เฮ้ยไอ้ปื้มโดนอะไรอ่ะบอลไม่ครบอ่ะ
ไม่เพื่อเรา
นี่แสดงเหรอวะ ไอ้ซันอยู่นี่ด้วยเหรอวะ
โอเคโอเคได้
ไม่ได้ซันอยู่นี่ด้วยเหรอวะ ผมไม่รู้ว่าซันอยู่นี่นะ
20
ไม่เอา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 เลยไม่เอาไม่เอา
เอ้ยที่พาบอกเพื่อนจอดกระจายไหนกูพาอยู่คุณบอกไม่ได้
แม่แล้วกูเจอกำแพงของดูไว้ด้วย
ไอ้จอดกระจายหน่อยตรงนี้ไว้จอด
เอ้ยใครนั่งรถกู้อยู่วะ
รถหลุดเปล่า หรือไม่หลุด
เฮ้ยใครนั่ง R8 ทะเบียน85
นี่มันหัวดูไว้เลยนะ ไอสัตว์อย่าพากูไปเทระยำนะไอเด็กเหี้ยอย่านะไอสัตว์อย่าทะเลนพากูไปเทระยำนะไอสัตว์ อย่าซีซัวนะ ไอสัตว์อย่าพากูไปเทระยำนะ
เร็ว
ไอเหี้ยแล้วอยู่ตั้งแต่เริ่มด้วยไอเหี้ยอย่าพาไปเทระยำเหี้ยนะไอสัตว์
ปื้มเข้าบอลแล้ว แคปหนึ่งเหรอ
อย่าคิดอะไรซีซัวนะไอสัตว์ พาไปจุดเหี้ยๆอีกนะดูทรงละ
เนี่ยปืนปะ น่าจะแขนปะ
เออเฮีย ทำอื่นแต่วันนั้นโดนเองวันนี้ไม่ได้เฮีย แล้วโดนด้วยตัวเพื่อนแต่ว่าน้องๆกันเองด้วยไม่ได้เฮีย อย่าได้สัตว์ อย่าซีซัวนะมึง และเฮียได้เขารู้หลายจุดซะด้วย อย่าได้สัตว์ เออเด ไอตัวนี้อยู่ตั้งแต่ต้นซะด้วย สั่นนะไอสัตว์จับปูสั่นนะ กลัวเหรอตำรวจที่นี่เขายังใหม่ดิผมว่าเขาเจอเทเลยำไปเขาน่าจะงงอ่ะจริงนะผมคิดว่าเลยค่อนข้างมั่นใจจากที่ วันนั้นเราขับรถเข้าไปอยู่ในพุ่มแล้วที่ตำรวจเขาใช้วิธีการเอาไอ้เนี่ย เอาใบพัดทะลุพุ่มแย่ๆเข้ามา ผมว่าตำรวจเขายังใหม่อ่ะ ผมว่าเปอร์เซ็นต์มันสูงอ่ะ ที่มันจะหายอ่ะถ้าไปเทระยำ ตีคู่เดียวด้วย เออซันอยู่นาน จุดเจรยำมอไซค์ไอ้เฮียซันก็ไปกับก็มันก็จะไปกับไอเซมันก็จะไม่ผิดอ่ะ ไอเซกับจอห์นวินอ่ะมีพวกมันอ่ะ หาเทระยำมอไซค์กันอ่ะ
เยอะเลยเยอะเลย โอเค
โอเคเหรอวะ
อ๋ออีกฝั่งหนึ่ง กระจายนะกระจายนะ ไม่รู้ว่าผมม่วงใครไม่รู้
ผมม่วงใคร
ผมม่วงไอ้กะลาปะ หัวม่วงเนี่ยอยู่ที่พี่อ่ะ หัวม่วงอยู่กับพี่อ่ะ ตอนแรกคิดว่าไอ้กะลาพี่อยู่โคเคนอยู่ฝั่งไอ้นี่ ฝั่งบ้านลูกี้อ่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าใครอ่ะหัวม่วงอ่ะ
ไม่ต้องรู้หรอกไอ้เหี้ย
ตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตรายลูกจากคนนกเธอดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้องเข้าในดิสแบนมันทำซิลก็แพลนแต่เธอยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียที่ฟรีวันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่ใช่ต้องรู้สึกแฮปปี้